สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คติธรรมนำทางชีวิต ที่จะพาทุกท่านเดินทางไปพร้อมกับแสงแห่งปัญญา ผ่านเรื่องเล่าอันแฝงไว้ด้วยธรรมะและข้อคิด วันนี้ผมจะขอหยิบยกนิทานธรรมะที่ชื่อว่า ชายยากจนกับหินก้อนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิต มาเล่าในรูปแบบของการพูดคุยอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้ทุกท่านได้ซึมซับทั้งแง่คิดและอารมณ์ไปพร้อมกัน เรื่องราวของชายชื่ออิน ผู้ที่ชีวิตเคยอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าไร้หนทาง แต่กลับมีหินก้อนหนึ่งนำทางให้เขาพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อ หินที่ดูเหมือนจะไม่มีค่าใดๆ นอกจากความผูกพันทางใจ กลับกลายมาเป็นเครื่องมือที่เปิดประตูแห่งสติ เมตตา และการกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้ง ในเรื่องนี้ อินเริ่มต้นจากการเป็นชายที่ยากไร้ ไร้ทรัพย์สิน ไร้แรงศรัทธาในตนเอง จนกระทั่งเขาได้รับคำสอนจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งกล่าวกับเขาอย่างเรียบง่ายว่า ของธรรมดาหากรู้จักใช้ด้วยใจและสติ ก็อาจมีค่ามากกว่าทองคำ จากคำพูดนั้น อินจึงเริ่มต้นนำหินที่เขารับมาจากแม่มาใช้ลับมีด และเริ่มช่วยเหลือชาวบ้าน สิ่งที่เริ่มต้นจากเล็กๆอย่างการลับมีด กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อินไม่ได้แค่ลับมีด แต่เขากำลังลับใจของตัวเองให้คม ให้ตื่นรู้ ให้รู้จักคุณค่าของตนเองและของผู้อื่น ทุกคำขอบคุณจากชาวบ้านที่เขาช่วยเหลือ ค่อยๆเยียวยาบาดแผลในใจของชายคนหนึ่ง ที่เคยเชื่อว่าตัวเองไม่มีอะไรเหลือแล้ว แต่แน่นอนว่าหนทางของธรรมะไม่ได้ราบเรียบ อินต้องเผชิญกับบททดสอบ เมื่อมีพ่อค้าคนหนึ่งเข้ามาเสนอเงินเพื่อขอซื้อหินก้อนนั้น อินลังเลและสับสน ระหว่างความโลภกับความหมายที่แท้จริงของหินนั้น เขาเริ่มผลักไสชาวบ้าน หลงผิด หินเกิดรอยร้าว กระทั่งเขากลับมาพบพระธุดงค์อีกครั้ง พระจึงเตือนสติให้เห็นว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่ที่หิน แต่อยู่ในใจของเขาเอง เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่สอนให้อินกลับมามีสติอีกครั้ง และครั้งนี้เขาตั้งมั่นในใจว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอีกต่อไป เมื่อความตั้งมั่นนั้นเปล่งแสงออกมา อินก็ได้รับโอกาสจากเจ้าของร้านเครื่องมือเกษตรที่เห็นในคุณค่า เขาถูกชวนไปร่วมงานในฐานะช่างลับมีดฝีมือเยี่ยม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่สถานะหรือรายได้ แต่คือใจของเขาที่ไม่หวั่นไหว ไม่โลภ ไม่หลง ไม่หลีกหนี อินกลายเป็นแบบอย่างของชายผู้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และเมื่อวันหนึ่ง เขากลับมาที่หมู่บ้าน เขานำประสบการณ์กลับมาสอนเด็กๆ กลับมาแบ่งปันสิ่งที่เขาได้รับผ่านความผิดพลาดและการเรียนรู้ด้วยตนเอง หินก้อนเดิมอาจมีรอยร้าว แต่ใจเขากลับเต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรมะและเมตตาอย่างแท้จริง เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่าคนเราไม่ต้องเริ่มต้นด้วยทรัพย์สินมากมาย ขอแค่มีใจที่พร้อมจะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง หินธรรมดาในมือของผู้มีสติอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขประตูชีวิตใหม่ เราทุกคนมีหินก้อนหนึ่งอยู่ในชีวิต อาจเป็นความสามารถบางอย่าง ความทรงจำที่มีคุณค่า หรือแม้แต่ความผิดพลาดในอดีต หากเราใช้มันด้วยความเข้าใจ เราอาจพบว่า ความสุข ความมั่นคง และการหลุดพ้นไม่ได้อยู่ไกลเอื้อมมือ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง หากท่านรู้สึกว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่อง คติธรรมนำทางชีวิตด้วยนะครับ และหากอยากฟังนิทานธรรมะเรื่องเต็ม กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ